รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
ความช่วยเหลือเมื่อมีคดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คนหูหนวกต้องรู้ชวนดูคดีรอบตัวค่ะ เชื่อว่าไม่มีใครอยากมีคดีความหรอกจริงไหมคะ แต่ถ้าเกิดคดีความขึ้นกับเราแล้ว จะปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง เหมือนในเหตุการณ์ตัวอย่างนี้ค่ะ
เฮ้อ ร้อนจัง เอ๊ะ จดหมายอะไร อะไรไม่รู้ อ่านไม่รู้เรื่อง
ตา ไปเล่นบ้านเพื่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยว จะให้ช่วยอ่านซะหน่อย อะไรไม่รู้ เอ๊ะ จดหมายอะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจ
ตา มีคนน่ะจะมารื้อบ้านเรา
ฮะ เรื่องอะไร
เขาบอกว่าสร้างบ้านตรงนี้ไม่ได้ เขาส่งจดหมายให้ตาแล้ว
จดหมายอะไร
แจ้งเตือนครั้งที่สองให้หยุดบุกรุกที่สาธารณะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เข้าใจ คิดว่าเขาให้เราอะรื้อบ้านมั้ง
เฮ้ย ข้าไม่ยอมนะ นี่มันบ้านของข้า ข้ามีหลักฐานนะ แล้วจะทำกันยังไง ถามใครได้บ้างเนี่ย <sighs> แบบนี้แย่เลย
เมื่อเกิดปัญหามีคดีความหลายๆคนคงไม่รู้จะขอคำปรึกษาจากใครแบบนี้แหละค่ะ แต่อยากให้คนหูหนวกรู้ค่ะว่ามีหน่วยงานที่พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือท่าน ซึ่งถ้าหากนึกถึงผู้ที่สามารถให้คำแนะนำและดำเนินการต่างๆทางกฎหมายให้กับเราได้ ก็จะต้องนึกถึงทนายความค่ะ สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือท่านได้ไปดูรายละเอียดกันค่ะ
สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ มีบริการให้คำปรึกษาและให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนคนทั่วไปฟรี ทั้งนี้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่ได้แบ่งรวยจนนะครับ และสามารถปรึกษาคดีได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาเช่น คดีลักทรัพย์ รวมทั้งคดีแพ่งเช่น คดีกู้ยืมสำหรับช่องทางการขอรับคำปรึกษามี 2 วิธีด้วยกันครับ วิธีแรกสามารถโทรสายด่วนสภาทนายความหมายเลข 1167 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง วิธีที่ 2 เดินทางเข้ามาขอรับคำปรึกษาณสถานที่ที่ให้บริการโดยต่างจังหวัดจะมีที่ทำการของสภาทนายความประจำจังหวัด และในบางจังหวัดจะมีทนายอาสาของสภาทนายความประจำตามศาลจังหวัดต่างๆด้วยครับ ส่วนในกรุงเทพให้เดินทางมาที่ที่ทำการหลักของสภาทนายความ สามารถดูข้อมูลการติดต่อเราได้จากเว็บไซต์ของสภาทนายความที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ นอกจากการให้คำปรึกษาแล้ว สภาทนายความเรายังมีทนายอาสาที่สามารถช่วยเหลือว่าความให้โดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าปฏิบัติงานให้แก่ทนายความ เพราะทางสภาทนายความจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนั้นเองครับ โดยเกณฑ์การพิจารณาช่วยเหลือจะต้องเข้าองค์ประกอบดังนี้คือ 1. ยากจนและ 2. ไม่ได้รับความเป็นธรรม 1. เรื่องความยากจนนั้นจะต้องมีรายได้ไม่เพียงพอดำเนินชีวิตในแต่ละวัน 2. นะครับต้องไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านคดีความต่างๆ ทั้งนี้จะมีคณะอนุกรรมการของสภาทนายความเราทำหน้าที่ในการพิจารณาเพื่อให้ครบองค์ประกอบตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ตามเกณฑ์กำหนดครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องขึ้นอยู่ กับเงื่อนไขและองค์ประกอบแห่งข้อกำหนดนั้นๆ คือ 1. ยากจน 2. ไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ถึงแม้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือในส่วนของทนายความ ท่านก็ยังคงต้องรับผิดชอบเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมทางศาลเองทั้งสิ้นนะครับ
นอกจากสภาทนายความแล้ว กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ยังบริการให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายกับคนหูหนวกอีกด้วย เราไปดูรายละเอียดกันค่ะ
สำหรับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มีหน้าที่ทำตามระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลือทางกฎหมาย และจัดหาทนายความว่าต่างแก้ต่างคดี แก่คนพิการพ.ศ. 2552 โดยคนพิการจะได้รับความช่วยเหลือในการให้คำปรึกษาและให้ความรู้ทางกฎหมาย การไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความ การจัดหาทนายความ การให้ความช่วยเหลืออื่นๆในทางคดี รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี ซึ่งเป็นไปตามอัตราและหลักเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ได้แก่ 1. การวางเงินค่าธรรมเนียมศาล 2. ค่าจ้างทนายความเพื่อว่าต่างแก้ต่างในคดีไม่เกิน 5,000 บาทต่อคดี 3. การวางเงินเป็นหลักประกันในการปล่อยตัวชั่วคราว 4. ค่าใช้จ่ายอื่นๆ โดยการพิจารณาช่วยเหลือจะต้องเข้าหลักเกณฑ์คือ รายได้ต้องไม่เกินเงินเดือนขั้นต่ำของข้าราชการปฏิบัติการ หรือเป็นคดีที่คนพิการได้รับความเสียหายอย่างไม่เป็นธรรม และจะต้องมีโอกาสในการชนะคดี รวมทั้งผู้ขอรับการช่วยเหลือจะต้องมีพฤติกรรมดี หรือไม่มีพฤติการว่าจะหลบหนีครับ การขอรับการช่วยเหลือ แนะนำให้คนหูหนวกเดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสำหรับในกรุงเทพมหานคร สามารถเข้ามาได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ เพื่อให้ท่านได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่จะช่วยร่างแบบบันทึกคำขอรับการช่วยเหลือทางกฎหมายให้ครับ เมื่อกรอกแบบคำขอรับการช่วยเหลือแล้ว เจ้าหน้าที่จะส่งคำขอนั้น เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาช่วยเหลือต่อไปครับ
การสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ในกรณีที่คนหูหนวกเดินทางไปขอรับคำปรึกษาที่หน่วยงานต่างๆ คนหูหนวกสามารถใช้ล่ามภาษามือ ทั้งรูปแบบที่เป็นการขอรับบริการล่ามภาษามือ แล้วให้ล่ามเดินทางไปแปลให้ที่หน่วยงานนั้นๆ หรือจะใช้บริการระบบล่ามภาษามือทางไกล ผ่านแอปพลิเคชัน TTRS Video ซึ่งเปิดให้บริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ นอกจากการเดินทางไปขอคำปรึกษาที่หน่วยงานแล้ว คนหูหนวกยังสามารถขอรับบริการปรึกษาเบื้องต้นทางโทรศัพท์ได้ ตามหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ค่ะ สำหรับการโทรศัพท์ ท่านสามารถใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน TTRS Video ได้ฟรีนะคะ
ผมจะขอคำแนะนำหน่อยครับ พอดีว่าผมได้รับจดหมายมาแต่ว่าผมอ่านไม่เข้าใจครับ
ในเรื่องของล่ามภาษามือ เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายสำหรับคดีอาญา ไม่ว่าคนหูหนวกจะเป็นผู้เสียหาย ผู้ต้องหา จำเลย หรือพยานจะมีเจ้าหน้าที่ในขั้นตอนนั้นๆ จัดหาล่ามภาษามือให้ท่านโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ แต่สำหรับคดีแพ่งท่านจะต้องจัดหาล่ามมาเอง โดยสามารถติดต่อขอรับบริการล่ามภาษามือได้จากหน่วยจัดบริการล่ามภาษามือในพื้นที่ของท่าน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันค่ะ
ถ้ามีปัญหาต่างๆเรื่องคดีเนี่ยนะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะต้องถามใครได้ ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีปัญหาแล้วก็หน่วยงานนี้ ช่วยเราได้จริงๆครับ
และนี่คือเรื่องที่คนหูหนวกต้องรู้เกี่ยวกับความช่วยเหลือต่างๆ เมื่อมีคดีความค่ะ อยากให้คนหูหนวกทุกคนรู้ไว้เลยค่ะว่า ไม่ว่าจะเกิดคดีอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลย คุณมีสิทธิ์ขอรับคำปรึกษาหาทางออกในคดีนั้นๆ ได้เสมอค่ะ